ในจังหวะมีจับตาการเทียบฟอร์มสองนายกรัฐมนตรีระหว่างพี่น้องสองปอทั้งโหมดการบริหารบ้านเมืองและโหมดการเมืองการลงพื้นที่พบปะชาวบ้านที่ทีมงานสองลุงที่เหมือนกำลังปั่นเรตติ้งของสองพี่น้องออกมาเทียบกันอย่างที่นายกป้อมวางตารางลงพื้นที่ในทุกวันจันทร์แน่นไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนส่วนบิ๊กตู่ทีมงานพยายามนำเสนอผลงานที่ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ผู้คนชาวบ้านและ เอฟ ซี ยังเห็นว่าลุงตู่ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนที่ส่วนหนึ่งถูกมองว่าสองปอยังเข้าหน้ากันไม่ติดแม้จะมีภาพไปร่วมงานพิธีการเดียวกันวันก่อนแต่ก็ไม่ได้นั่งติดกันโดยมีการจับตาการประชุมครม.พรุ่งนี้ว่านายกน้องลุงตู่จะยังคงมาประชุมครม.ที่ทำเนียบรัฐบาลหรือยังนั่งประชุมออนไลน์จากกระทรวงกลาโหมเช่นสัปดาห์ก่อนแต่ที่น่าสนใจคือจังหวะตัดแทรกกับความเคลื่อนไหวที่ดูจะสอดรับกันในทีอันคล้ายเป็นสัญญาณการเมืองที่ล้อขนานไปกับกระแสการปรับครม.ในห้วงนายกป้อมรักษาการที่เริ่มดังกระหึ่มมากขึ้นจากสัปดาห์ก่อนไม่ว่าจะเป็นข่าวการที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกประชุมนัดพิเศษในวันที่ แปด กันยายนเพื่อพิจารณาคดีปม แปด ปีนายกลุงตู่ทั้งที่ไม่มีการนัดประชุมครั้งนี้มาก่อนมีเพียงการนัดประชุมวันที่ สิบสี่ กันยายนเพื่อลงมติวินิจฉัยกรณีความสิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีของนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือไม่เท่านั้นโดยมีรายงานด้วยว่ามีการแจ้งจากประธานศาลรัฐธรรมนูญว่าได้รับคำชี้แจงของพยานสามปากเรียบร้อยแล้วคือคำชี้แจงของบิ๊กตู่ผู้ถูกร้องที่ส่งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ยืนยันการเริ่มต้นนับไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คำชี้แจงจากอาจารย์มีชัยและปกรณ์นิลประพันธ์อดีตเลขานุการคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธจึงนัดประชุมพิเศษวันดังกล่าวขึ้นเพื่อที่จะอภิปรายคำชี้แจงและหลักฐานต่างๆว่าสิ้นข้อสงสัยเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วหรือไม่หากยังไม่สิ้นข้อสงสัยต้องแสวงหาหลักฐานและพยานเพิ่มเติมต่อไปหรือไม่อย่างไรก็ดีหากสิ้นข้อสงสัยจะนัดลงมติวินิจฉัยได้เลยน่าสนใจว่าในจังหวะเดียวกันมีการประกาศลาออกจากมทสามของนิพนธ์ที่ไปแถลงกับนักข่าวที่ศาลคดีทุจริตวันนี้ว่าเมื่อช่วงเช้าวันที่ผ่านมาได้แจ้งนายกลุงตู่และเมื่อคืนนี้ก็ได้แจ้งหัวหน้าอุดด้าว่าตนขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพราะไม่ประสงค์ใช้ตำแหน่งหน้าที่เวลาราชการมาสู้คดีและจะได้มีเวลาเตรียมสู้คดีอย่างเต็มที่ในชั้นกระบวนการของศาลยุติธรรมและการลาออกมีผลตั้งแต่วันนี้โดยพลเอกประยุทธ์ก็ได้ให้กำลังใจและชื่นชม และศาลนัด สิบสี่ กันยายนนี้ ที่เท่ากับตอนนี้ครม.ลุงตู่ว่างลง สี่ ที่นั่งจากผู้กองนัด อาจารย์แหม่มและจากกนกวรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการจากพรรคภูมิใจไทย จนมาถึงล่าสุดนิพนธ์มทสามจากพรรคประชาธิปัตย์ขณะเดียวกันก็มีสัญญาณมาจากนายกป้อมที่ถูกนักข่าวถามที่จังหวัดกระบี่ถึงการลาออกของนิพนธ์จะมีการปรับครม.หรือไม่ที่เป็นครั้งแรกที่บิ๊กป้อมพูดชัดออกตัวว่าเป็นนายกรักษาการไม่สามารถปรับครม.ได้ให้รอบิ๊กตู่มาทำเองที่แม้จะเป็นขั้นตอนปกติที่ต้องรอดูผลหากนายกลุงตู่ไม่รอดลุงป้อมที่รักษาการถึงปรับครม.ได้แต่หลายฝ่ายก็มองเป็นซิกหรือสัญญาณการรอนายกลุงตู่ที่อาจจะรอดตามแนวคำตอบที่สองอย่างที่อาจารย์วิษณุมีการส่งคำชี้แจงไปคือไม่ใช่การเป็นนายกรัฐมนตรี แปด ปีจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะไปจบ แปด ปีที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และบิ๊กตู่จะกลับมาปรับครม.เองหรือไม่เรียกว่าปรากฏการณ์ทั้งปมนิพนธ์และกำหนดนัดพิจารณาพิเศษของศาลรัฐธรรมนูญและสัญญาณรอนายกน้องมาปรับครม.เองจากนายกพี่ป้อมอดไม่ได้ที่จะถูกมองไปถึงความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ในปมการปรับครม.ที่แต่เดิมทีมีการขนานคู่มากับข่าวการยุบสภาที่มีร่องรอยความขัดแย้งจากพรรคพลังประชารัฐไปยังพรรคประชาธิปัตย์กับการออกมาตอบโต้กันหลังมีข่าวคนพลังประชารัฐเสนอให้ยึดโควต้ารัฐมนตรีจากประชาธิปัตย์และลูกพรรคประชาธิปัตย์ออกมายุให้หัวหน้าอุดด้านำประชาธิปัตย์ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลโดยมีการเชื่อมต่อย้อนไปถึงครั้งที่บิ๊กป้อมเคยไปพูดบนเวทีรับปากสสกลุ่มปากน้ำพรรคพลังประชารัฐหลังจากถูกก้มกราบจากพระเอกกรุงว่าลุงป้อมพร้อมจัดให้กับเก้าอี้รัฐมนตรีโดยความเคลื่อนไหวเหล่านี้ยังถูกซ้อนภาพการดึงเชงมีการจับมือพรรคร่วมรัฐบาลกับสวยื่นศาลรัฐธรรมนูญในจังหวะสองกฎหมายพรบเลือกตั้งสสและพรบพรรคการเมืองก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกัน